นะครับ ขั้นตอนต่อไปนี้คือขั้นตอนการ Restore นะครับ หลังจากที่เรา backup เป็นไฟล์เรียบร้อยแล้วนะครับ อุปกรณ์นะฮะก็มีแน่นอนครับแฟลชไดรฟ์เหมือนเดิมนะครับ ที่มี WinP 10 จากนั้นนะครับก็เป็น external นะครับที่เก็บไฟล์ backup เอาไว้นะครับ แล้วก็เครื่องคอมพิวเตอร์นะฮะ เริ่มต้นโดยการเสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปครับ โอเค แล้วก็เปิดเครื่องนะฮะ จากนั้นก็บูตแฟลชไดรฟ์เลย เครื่องเดียวนะครับ F12 โอเคนะครับ เลือกบูตแฟลชไดรฟ์ นะครับ ไประหว่างนี้เราก็ นะครับเสียบ external เข้าไปด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะมีไฟล์ backup อยู่ใน external นั่นเอง นะครับ พอเครื่องพร้อมแล้วนะครับ ก็ให้เรา copy ไฟล์จาก external ก่อนนะครับ โดยมาคลิกที่ This PC นะครับ เข้าไปที่ my ตัว external นะครับ ก็คือตัว my passport ตัวนี้ copy ไฟล์นี้ครับ นี่ครับ .tip นะฮะ .tip ครับสีขาวๆครับ คลิกขวาเลยครับ copy มาเลย นะฮะให้ copy นะครับ เอาไปวางใน drive D ครับ drive D ของเครื่อง drive D ของเครื่องครับ โฟลเดอร์ IT ครับเอาโฟลเดอร์ IT IT โอเคครับ วางไฟล์ในนี้เลยครับ นะฮะ รอ Copy จนเสร็จนะครับ นะครับ ในระหว่างที่รอการ Copy อยู่นะครับ ให้เรามานะครับ เตรียมไดรฟ์ต่างๆ เพื่อทำการ Restore ก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ในการขั้นเตรียมที่จะเตรียมไดรฟ์นะเพื่อให้ง่ายนะครับง่ายต่อการ Restore ให้เราไปคลิกที่ All Program ครับ นะเลือก All Program ครับ จากนั้นไปในส่วนของ Hard Disk ครับผม Hard Disk ครับผม โปรแกรมที่2ครับ Hard Disk ครับ Hard Disk 2ครับ2ครับ2 เอาคลิกสิครับ ในหน้าโปรแกรมนี้นะครับ ก็คือการจัดการไดรฟ์ต่างๆให้ง่ายนะครับ ให้ง่ายต่อการที่เราจะ restore นะครับ ให้สังเกตที่ดิส1นะครับดิส1นี่คือฮาร์ดดิสที่เราใช้นะครับ ไฟล์ backup ที่เรา Copy อยู่จะอยู่ในไดรฟ์ D ใน Data นี้นะครับ แสดงว่า ไดรฟ์อื่นๆเนี่ยไม่สำคัญนะฮะเพราะว่า backup อยู่นี้แล้วนะครับ อันอื่นๆไม่สำคัญนะครับ ก็ให้ทำการลบนะฮะลบทุกไดรฟ์เลยครับ ลบทุกไดรฟ์เลยที่ไม่ใช่ไดรฟ์ D นะฮะ เริ่มจากตัวแรกเลยครับ ลบเลยนะฮะ delete ลบ ลบให้หมดเลยครับ ไดรฟ์ C ก็ลบครับ ลบให้หมดเลย นะครับ จากนั้นนะสังเกตว่ามันจะเหลือไดรฟ์เปล่าอยู่2ไดรฟ์นะก็ค่อยทำการรวมกันก่อนนะฮะวิธีรวมก็ให้กดที่ ตัวหลักก่อนครับ คือตัวว่างดักหลักเนี่ยนะครับ สร้างมันขึ้นมาก่อนครับ หรือจะ merge เลยก็ได้ครับ merge เลยครับเลือกคำสั่ง merge ครับ คลิกขวานะฮะเลือก merge เลยครับ เอา2ไดรฟ์เปล่าเนี่ยมารวมกัน อ๋ออันนี้มันไม่ยินยอมนะครับแสดงว่าต้องสร้างก่อน สร้างมาก่อนนะครับ สร้างเป็นไซส์ C ไปก่อนนะฮะจากนั้นค่อยไป merge มัน merge จากไดรฟ์เปล่านะให้รวมกัน นะครับพอได้แบบนี้แล้วนะครับ ได้แบบนี้แล้ว ก็ให้ delete อีกทีหนึ่งนะฮะ สร้างไปก็ delete นะครับนั่นจะเป็นการรวมกันแบบนี้ นี่คือสิ่งที่เราต้องการก่อนที่เราจะทำการ restore นะครับ เตรียมไฟล์ต่างๆนะเตรียมได้ต่างๆ จากนั้นก็ให้กด apply ครับ อาจจะใช้เวลานานนะครับ ขึ้นอยู่กับว่ามีไฟล์ มากน้อยเพียงใดนะฮะมีไฟล์มากน้อยเพียงใด ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีนะฮะเราพยายามลบทิ้งทุกอย่างออกไป นะฮะตอนนี้คำนวณมาแล้วครับว่าจะใช้เวลา6นาที48นะครับ ให้เรากด process ไปได้เลย นะฮะ แต่ให้ทางให้ดีคือให้เรา copy ไฟล์ backup เสร็จก่อนดีกว่า ตอนนี้ก็คือ copy ไฟล์ backup เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กด process ไปได้เลย Process นะครับ โอเค ก็รอจนกว่าจะเสร็จนะครับ เมื่อเสร็จแล้วจะขึ้นหน้าตาแบบนี้กดโอเคไปเลยครับ แล้วก็ปิดโปรแกรมไปเลยครับ ปิดโปรแกรมไปเลย โอเค ต่อจากนี้นะฮะจะเป็นขั้นตอนการ restore แล้วนะครับ คือก่อนหน้านี้คือการเตรียมนะครับ เตรียมไฟล์แล้วก็เตรียมไดรฟ์เรียบร้อยแล้วนะครับ การ restore ครับก็เช่นเดียวกับการ backup คือเข้าที่โปรแกรม Acronis เหมือนกัน Acronis True Image ครับ เอาโปรแกรม Backup and Restore Backup and Restore เอาโปรแกรม Acronis นะฮะ ในส่วนนี้ก็ให้เลือกคำสั่งนะครับ recovery ครับ นะฮะจากนั้นคลิกที่ browse ครับ browse for backup ครับผม เลือกไฟล์ที่เราได้เตรียม backup เอาไว้นะครับ ในกรณีนี้ก็คือ this PC drive D folder IT นะครับ นี่คือไฟล์นะครับ แหล่งไฟล์ที่เราได้ copy เอาไว้ นะครับ จากนั้นกดโอเคเลยครับ นะครับ ให้คลิกขวาครับ คลิกขวาที่ตำแหน่งนี้ครับ คลิกขวาครับ แล้วเลือก recover ครับ ในหน้านี้ก็ให้กด next ครับ โอเค ส่วนในหน้านี้ครับมันก็จะให้เลือกว่าคุณต้องจากไฟล์ backup นะครับ ให้คุณเลือก ไดอะไรบ้าง partition อะไรบ้างที่จะเอามา backup ซึ่งเราก็อาจจะที่เราจะเอามาเป็น restore นะครับ พูดผิดนะครับ ให้ติ๊กที่ดิสหนึ่งเลยครับ เราเอาทั้งหมดอยู่แล้วครับ เพราะว่าไฟล์ที่เราเตรียมมาเนี่ยมันพร้อมอยู่นะครับดิสหนึ่งครับดิสหนึ่ง ติ๊กที่ดิสหนึ่งเลยครับก็คือทั้งหมดนั่นแหละฮะ กด next ครับ ในส่วนหน้านี้นะครับ ให้เลือกไปที่ new location ครับ เนื่องจากไฟล์ backup ที่เราเตรียมเอาไว้เนี่ยจะมีด้วยกัน 2 partition ก็คือ partition EFI นะครับ เป็นตัวแรกนะครับ เป็นไฟล์ system ให้เลือกที่ตัวนี้ครับ นี่คือที่เราเตรียมเอาไว้
อืม
นะครับ ที่เราเตรียมไว้นะครับทำให้ง่ายในการ restore นะครับ ก็คืออันนี้ได้ดีเราไม่ต้องยุ่งอยู่แล้ว ตัวนี้เป็นไดเปล่านะครับ ที่เราเลือกที่จะเอาตัว EFI เข้ามาแทนนะครับ เลือกเสร็จแล้วครับกด Escape ครับ โอเค จากนั้น next ครับ โอเค ต่อมาก็คือตัว drive C นะครับ ที่จะเข้ามาแทน ก่อนหน้านี้เป็น EFI แล้วนะครับ ตอนนี้คือเป็นเลือกตำแหน่งของตัว drive C นะครับ ก็คือมา new location เหมือนเดิมครับ แล้วก็เลือกไฟล์เดิมเลยครับ ตัวว่างนะครับ ว่างตัวว่าง โอเคครับ แล้วกด Escape เหมือนเดิม ครับผม เพียงแค่นี้เองครับผมนะเนื่องจากว่าเราได้เตรียมไดร์ไว้เรียบร้อยแล้วมันเลยจะง่ายนะฮะถ้าเราไม่เตรียมไดร์เนี่ย มันจะต้องให้มาเลือกหลายอันนะครับ กด next ครับ แล้วตอนนี้ก็เลือกดิสที่เป็นตัว hard disk ที่เราจะทำการ restore นะครับ ก็คืออันแรกนะครับดิสที่เป็นขนาดใหญ่ที่สุด จากนั้นกด next ครับ โอเค จากนั้นกด process ได้เลย ในขั้นตอนนี้ก็เหมือนกันครับกับการ backup ก็คือเมื่อเสร็จแล้วจะให้ทำอะไรนะฮะหรือจะไม่ให้ทำอะไรก็ได้นะครับ แต่กรณีนี้ส่วนใหญ่แล้วเสร็จแล้วคือเราจะให้มัน restart เครื่องเลย
ดิจิตัลป่ะครับ
restart เครื่องเลยนะครับ ทันทีที่ทำการ restore เสร็จแล้วให้ restart เครื่องเพื่อจะได้เข้าสู่หน้า Windows นะครับ เมื่อเข้าสู่หน้า Windows เนี่ยมันจะกลายเป็น Windows นะครับ ที่เราได้ทำการ backup เอาไว้นะฮะ
นี่เลยครับ
โอเคนะครับ จากนั้นก็เมื่อเสร็จแล้วจะขึ้นเป็นข้อความแบบนี้นะครับ ก็ให้เรา restart เครื่องได้เลยนะ
Restart เองครับ
จากนั้นก็จะเข้าสู่หน้าของ Windows ครับที่เราได้ทำการ Restore นะครับ เอาไว้ โอเคนะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเครื่องที่จะ restore ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ Account ของเครื่องนี้จะเป็น Network นะครับ Network 13 แต่พอเราได้ใช้ตัว Restore แล้วสังเกตได้ว่า Account จะเปลี่ยนเป็น PC 006 เรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอัน เสร็จสิ้นการ Restore นะครับผม